อ่ะสวัสดีครับผมพบพอกันอีกแล้วครับมื้อนี้มาได้เวลาแล้วครับผมคือเก้า แนวกินครับแซ่บมาอีกแล้วครับมา อันนี้ยังเบิ่งเด้อ มกเอียนเด้อครับมกเอียนเด้อครับ มื้อนี้ครับ อ่ะ แกงอ้อครับผม อ่ะอันนี้แกงอ้อกระลอกกระแตเด้อครับ ของปลาครับผมแกงอ้อกระลอกกระแตครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นไข่ค้างหางเด้อครับไข่ค้างหาง มาวอลไล่ ยัด <laughs> อยากกินแซ่บๆคุณก่อนครับครับ มกเอียนก่อนเด้อมกเอียนก่อน อ้าวโถ่ ยานเข้าบ่เสือ เบิ่งหัว อืม กินโดนแล้วครับ ครับ มามามากินข้าวกับจ่าโจ้ครับผมมา สุดของปลาก่อน แกงอ้อเด้อ อืม โอ้พอดีครับพอดีกำลังดีนะครับ มาครับมาครับ แซ่บคือเก่า ไข่ค้างหาง ตัวยังกินแรงกันเนาะมื้อนี้ อืมแรงก็ฮ้อน มาเด้อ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  หมกเอียนแซ่บๆครับ อืม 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 เพื่อนมาค่ายให้ ปลาไหลนา เอียนนั้นนะครับสามตัว หมก ตั้งใบตองครับ อืม จำหมกสดแกงเข้ากันขนาด อืม นี่ก็ต้มไข่ข้างหัง มา จำใส่น้ำปลาครับ แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆเมื่อใดก็ได้ครับ <laughs> อย่างว่าเนาะ ผู้มักเฮ็ดมักกิน อันใดแซ่บก็ห้ามมากินครับห้ามมาเฮ็ดครับ บ่ได้กินแล้วไว้ฟ้าวตายเหี่ยวก็ เข้าเครื่องดีแท้ๆทำเครื่องใช้ได้อยู่ครับเนี่ย หมกตังใบตอง ลองมือเด้อผู้ใดบ่เคยกินนะ แซ่บครับ บ่แม่นทับเผ็ดอย่างเดียวกับแกงกะทิ อืม ตังใส่ใบตองก็แซ่บตำเครื่องดีๆ ใส่ข้าวเบียร์จักหน่อย อืม โอ้ยสองลงคอเลยจัง จะยังกินแรงกันเนาะมามามานะบ้านจ่าโจ้เด้อ อื้อหือ ด้วย ไข่ข้างหางนิด นี่ก็เข้าท่า เอา คำนี้ง่ายแล้วครับเนาะ จำใส่น้ำปลาจังหน่อย ครับ ติดขอสดน้ำ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ มาระวังน้ำปลาไหลหลากเด้อน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ในเขตของอำเภอหล่มเก่า ฝนก็ตกดีจังครับเดี๋ยวนี้ ว้าแซ่บ ผู้เดียวเขาเครื่องติ๊บแล้วครับ มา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  โอ้แซ่บ อ๋อใส่มะเขือมะแขง ใส่ผักขาด หัวแข้งดีๆโอ้เขาทา อื้อหือ แล้วก็จำหมก เพื่อบริกินฝาตายเทียมขอเขาว่าแซ่บ ไข่ข้างหัง ไข่ไก่ตีครับเนี่ย ไข่บ่มีเสือด้วยครับ อืม มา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  แซ่บคือเก่า อืมจะขำ โอ้อิ่มจัง หมกเอียน อืม ด้วย พอกันไหมเมื่อนะครับผม เลยก็ ฝากกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมได้ด้วยครับผมสวัสดีครับ